สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยคนข้ามถนนนะครับ ด้านล่างก็เป็นถนน อรุณอมรินทร์ หันหลังกลับมานะครับ ก็จะมีถนนประชาธิปกมาตัดนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นถนนสมเด็จเจ้าพระยา สำหรับถนนประชาธิปกนะครับ ด้านซ้ายรถก็จะวิ่งไป สะพานพระปกเกล้า คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตสถานีสะพานพุทธยอดฟ้า อยู่ระหว่างเตรียมงานขุดเจาะอุโมงค์ สถานีสะพานพุทธยอดฟ้าก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีแรกในฝั่งธนบุรี ตั้งอยู่ใต้ถนนประชาธิปก ก่อนถึงแยกบ้านแขก ก็ถือได้ว่าเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างสถานีสามยอดฝั่งพระนคร มายังสถานีสะพานพุทธ ฝั่งกรุงเทพธนบุรี สำหรับความก้าวหน้าในสัญญาที่สาม ช่วงผ่านฟ้าถึงสะพานพุทธ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานโยธาก็ทำไปได้ สามสิบแปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย แจ้งว่ากิจการร่วมค้า ไอ ที ดี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม อาร์ ที ผู้รับจ้างงานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดิน ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่สาม ช่วงผ่านฟ้า ไปถึงสะพานพุทธ มีความจำเป็นต้องขยายเวลาปิดเบี่ยงจราจรฝั่งขาออก โดยแจ้งขยายเวลาปิดเบี่ยงจราจรฝั่งขาออกบริเวณทางลงสะพานพระปกเกล้าถึงอนุสรณ์สถานสมโภชร้อยปี และปรับทิศทางการสัญจรบริเวณทางขึ้นสะพานพุทธ จากขาเข้าเป็นขาออกเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับงานขุดเจาะอุโมงค์สถานีสะพานพุทธ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการจัดรูปแบบการจราจรสองรูปแบบดังนี้ การจราจรรูปแบบที่หนึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ไปจนถึง สิบหกนาฬิกา ของวันถัดไป และวันเสาร์อาทิตย์ก็ตลอดทั้งวัน โดยถนนประชาธิปกฝั่งขาออกบริเวณปิดเบี่ยงก็จะสัญจรได้สองช่องจราจรและฝั่งขาเข้าก็สามารถสัญจรได้ตามปกติ การจราจรรูปแบบที่สอง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เฉพาะเวลาเร่งด่วน ก็จะปิดช่องทางขาเข้าจากคลองสมเด็จเจ้าพระยาขึ้นสู่สะพานพุทธและปรับทิศทางการจราจร บริเวณทางขึ้นสะพานพุทธจากขาเข้าเป็นขาออกมีผลให้ฝั่งขาออกบริเวณปิดเบี่ยงสามารถสัญจรได้สามช่องจราจรและฝั่งขาเข้า ให้ใช้สะพานพระปกเกล้าทดแทน รั้วกำแพงนะครับที่เห็น ก็คือทางเข้าออก ในช่องทางที่สี่ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ สำหรับทางเข้าออกสถานี ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำฐานรากนะครับ สถานีสะพานพุทธยอดฟ้าตำแหน่งสถานีจะอยู่กลางถนนประชาธิปกระหว่างถนนสมเด็จเจ้าพระยา กับถนนอิสรภาพเป็นสถานีแรกของกรุงเทพฝั่งธนบุรีหลังจากลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว มีทางขึ้นลงทั้งหมดสี่จุดดังนี้ทางขึ้นลงที่หนึ่งบริเวณบ้านพักอาศัย ติดสะพานลอยข้ามถนนประชาธิปกมีบันไดธรรมดาและบันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สองอยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ถนนประชาธิปกขาออกใกล้แยกบ้านแขกมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สาม อยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ถนนประชาธิปกฝั่งขาเข้าใกล้แยกบ้านแขกมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สี่ อยู่ใกล้อาคารพาณิชย์ถนนประชาธิปกฝั่งขาเข้ามีบันไดธรรมดาและบันไดเลื่อน อุปกรณ์ที่มีผ้าคลุมอยู่นะครับที่เป็นผ้าคลุมสีส้มๆนะตรงนั้นก็เป็นหัวเจาะนะครับหัวเจาะอุโมงค์ ตอนนี้ผมลง มายืนอยู่บริเวณสะพานข้ามคลองสมเด็จเจ้าพระยานะครับในด้านฝั่งขาออก เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ไปจนถึงแถวๆสี่แยกบ้านแขก ก็เป็นงานก่อสร้าง สถานีใต้ดินนะครับสถานีสะพานพุทธ เขาก็จะมีการปิดเบี่ยงนะ ย้ายไปย้ายมานะครับ ไปทำฝั่งขาออกบ้างฝั่งขาเข้าบ้างก็สลับกันไปตอนนี้ก็อยู่ในช่วงก่อสร้างกำแพงกันดินนะครับแล้วก็เตรียมที่จะ ทำพื้นที่สำหรับงานขุดเจาะอุโมงค์ ตรงนี้เป็นทางขึ้นลงนะครับ ในฝั่งขาออกนะตรงนี้เป็นช่องทางที่หนึ่ง การจราจรนะครับตรงช่วงสถานีสะพานพุทธนะที่มีงานก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ติดขัด ผมรู้สึกว่าจะติดขัดทุกวันเลยนะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ฝั่งตรงข้ามผมจะเป็นช่องทางเข้าออกที่สามนะครับ สามกับสี่นะครับจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็คือในฝั่งขาเข้าของถนน ประชาธิปก ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออก ในช่องทางที่สอง ก็จะอยู่บริเวณหัวมุม ทางเลี้ยวฝั่งขาออกจากถนนประชาธิปกเข้าถนนอิสรภาพ ด้านหน้าผมก็เป็นแยกบ้านแขกนะครับ รถด้านซ้ายก็เป็นรถที่มาจากวงเวียนใหญ่นะ ก็จะติดขัดมากเลยนะครับติดขัดหนัก นี่นะครับบรรยากาศนะ ก็จะ ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด ตรงนี้เป็น ช่องทางเข้าออกที่สองนะครับ ที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่ จากสะพานลอยนะครับผมก็หันหลังกลับมานะ รถจะติดขัดมากเลย ตรงนี้นะครับก็คือ ไม่มีงานก่อสร้างนะถ้ามีงานก่อสร้างตรงนี้ด้วยก็ ไม่รู้จะยังไงเลยนะครับ รถด้านขวาก็เป็นรถที่มาจากวงเวียนใหญ่ ก็มาติดไฟแดง นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีสะพานพุทธยอดฟ้า ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ